รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน Quiz วันนี้มาทายกันดีกว่าค่ะว่าประเทศไหนได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประสานงานหลักเพื่อเปิดเสรีด้านการบินของอาเซียน การบินถือเป็นหนึ่งใน สิบสอง กลุ่มสินค้าและบริการที่อาเซียนต้องการเปิดเสรีทางการค้า ซึ่งภารกิจของผู้ประสานงานหลักด้านการบินก็คือการผลักดันให้ประเทศสมาชิกอาเซียนสามารถขนส่งทางอากาศระหว่างกัน โดยไม่จำกัดจำนวนความจุหรือความถี่ ซึ่งประเทศผู้ประสานงานหลักเองก็มีโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งทางอากาศที่เข้มแข็ง รวมทั้งมีเป้าหมายเป็นฮับการบินของภูมิภาคแข่งกับสิงคโปร์ด้วยจุดแข็งทางภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่กึ่งกลางภูมิภาคอาเซียนและมีการท่องเที่ยวที่โดดเด่นจนได้ควบตำแหน่งผู้ประสานงานหลักสาขาการท่องเที่ยวมาอีกหนึ่งสาขาด้วย ไม่ต้องทายไปไหนไกลเลยล่ะค่ะ ผู้ประสานงานหลักด้านการบินอาเซียนก็คือ ประเทศไทยเรานี่เองค่ะ